สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนในวิชาลูกเสือ สวัสดีครับผมผู้กำกับณรงค์บัวโทน
สวัสดีครับผมผู้กำกับธนากรกฤษณาครับ
สวัสดีครับผมผู้กำกับวัชรพลสุยนางครับ
สวัสดีครับกับผมผู้กำกับทวีวุฒินามการครับ
อ่าสำหรับสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์แรกของการเรียนลูกเสือคุณอากรคิดว่าเราจะสอนเกี่ยวกับเรื่องอะไรดีครับ
ผมว่าเราควรจะมาทราบเกี่ยวของ ทราบเกี่ยวกับเรื่องของประวัติลูกเสือโลกดีไหมครับครูวัชรพล
ผมว่าดีครับเพราะว่าเด็กๆจะได้รู้ด้วยว่าลูกเสือโลกใครเป็นคนกำเนิดใช่ไหมครับครูครับ
เห็นด้วยครับเพราะว่าประวัติของลูกเสือจะเป็นที่มาของการกำเนิดลูกเสือ โลกหรือการกำเนิดลูกเสือในประเทศไทย ครับ
พร้อมนะครับเด็กๆเราไปเรียนรู้พร้อมกันดีกว่าว่าใครเป็นผู้ให้กำเนิดลูกเสือโลกไป ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยดีกว่าไป
ไป
เราลูกเสือของทีละราชทนงองอาสืบชาติเชื้อพงพันธุ์สมังสมานโดยมีสามัคคีมานพวกเราจะรักรวมกันจะผูกสัมพันธ์ตลอดกาล มีจัญญา รักษาชื่อ สร้างเกียรติบือเรื่องลือไปสานานร่าเริงแจ่มใส ใฝ่ใจรักให้ยืนนานพวกเราล้วนชื่นบานพระกิจการลูกเสือไทย เราลูกเสือของทีละราชทนงองอาสืบชาติเชื้อพงพันธุ์สมังสมานโดยมีสามัคคีมานพวกเราจะรักรวมกันจะผูกสัมพันธ์ตลอดกาล มีจัญญา รักษาชื่อ สร้างเกียรติบือเรื่องลือไปช้านานร่าเริงแจ่มใส ใฝ่ใจรักให้ยืนนานพวกเราล้วนชื่นบานพระกิจการลูกเสือไทย เกียรติคุณลูกเสือไทยแพร่ไปทั่วสากลลูกเสือไทยทุกคนต้องรักษา
เมื่อท่านเลื่อมใสในกิจการลูกเสือ ท่านสมควรที่จะต้องมีความเข้าใจเรื่องการก่อกำเนิดของกิจการลูกเสือโดยตลอด ท่านจำเป็นต้องเรียนรู้เรื่องราวบางอย่างเกี่ยวกับบุคคลที่ได้ให้กำเนิดกิจการลูกเสือ ซึ่งเป็นคนของเด็กโดยแท้จริง ท่านเป็นผู้หนึ่งซึ่งเคยมีชีวิตที่ต้องการที่จะผจญภัยหรือเรียนรู้จากธรรมชาติอย่างเป็นชีวิตจิตใจ ท่านผู้นี้คือลอร์ดเบเดนพาเวลแห่งกินเวล ประมุขคณะลูกเสือโลก ซึ่งบรรดาลูกเสือทั่วไปพากันเรียกชื่อท่านด้วยความรักว่า บี พี โรเบิร์ต สตีเฟนสัน สมายเบเดนพาเวล เกิดที่กรุงลอนดอน ประเทศอังกฤษ เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบห้า ตรงกับวันที่พวกอเมริกัน ฉลองวันเกิดให้กับยอร์ช วอชิงตัน อายุครบ หนึ่งร้อย ปี บิดาของท่านชื่อ Reverend เอช จี เบเดนพาเวล เป็นศาสตราจารย์ที่มหาวิทยาลัยออกฟอร์ด มารดาของท่านเป็นธิดาของพลเรือเอก ดับเบิลยู ที สมายแห่งราชนาวีอังกฤษ ทวดของท่านคือโจเซฟ บรูเออร์ ครอบครัวของ บี พี ได้อพยพไปอยู่ที่อเมริกาในรัฐนิวเจอร์ซีย์ และได้พำนักอยู่ที่นั่นได้ไม่นานนัก ครอบครัวของ บี พี ก็ได้เดินทางกลับมาสู่เกาะอังกฤษอีกครั้งหนึ่ง และโดยเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝัน ได้พบกับมรสุมทะเลอย่างรุนแรง เกือบทำให้เรือของครอบครัว บี พี แตก แต่ด้วยความสามารถของพ่อและพี่ชายของ บี พี จึงทำให้รอดพ้นจากอันตรายในครั้งนี้ บี พี เมื่อสมัยเป็นเด็ก ครอบครัวของ บี พี เป็นครอบครัวใหญ่ที่มีความอบอุ่น แต่พอ บี พี อายุได้สามปี บิดาของ บี พี ก็ได้เสียชีวิตลง ทิ้งให้มารดาของ บี พี รับผิดชอบบุตรอีกเจ็ดคน ซึ่งมีอายุต่ำกว่า สิบสี่ ปีทั้งสิ้น แต่ครอบครัวใหญ่ครอบครัวนี้ก็ยังมีความรักความสามัคคี จึงทำให้ครอบครัวนี้สามารถฟันฝ่าอุปสรรคไปได้ บี พี ได้ดำรงชีวิตกลางแจ้งอย่างสนุกสนานกับพี่น้องทั้งหกคน ในช่วงปิดเทอม บี พี ได้ออกเดินทางไกลและอยู่ค่ายพักแรมกับพี่ชายตามที่ต่างๆในประเทศอังกฤษหลายแห่ง ในปีพุทธศักราช สองพัน สี่ร้อยสิบสาม บี พี ได้เข้าเรียนในโรงเรียนชาร์เตอร์เฮาส์ในกรุงลอนดอน โดยได้รับทุนเล่าเรียนจากรัฐบาล ซึ่งโดยปกติ บี พี ไม่ใช่คนเรียนเก่งทางหนังสือมากนัก แต่ท่านเป็นคนที่สนุกสนานที่สุดคนหนึ่ง ชอบธรรมชาติ ท่านชอบเลียนเสียงนกและเสียงสัตว์ต่างๆได้เหมือนมาก มีความสามารถใช้มือทั้งสองข้างได้อย่างถนัดเท่ากัน ในเวลาปิดภาคเรียนฤดูร้อน ท่านกับพี่ชายมักใช้ชีวิตอยู่กับธรรมชาติ สิ่งต่างๆที่ท่านได้เรียนรู้ในวัยเด็ก เป็นประสบการณ์ที่ท่านนำมาใช้ในกิจการลูกเสือของท่านในภายหลัง ความสามารถของท่านทางด้านการเล่นละคร ได้รับความนิยมจากเพื่อนนักเรียนเป็นอันมาก เมื่อได้รับคำเรียกร้อง ท่านก็สามารถที่จะเสนอการแสดง ซึ่งทำให้คนทั้งโรงเรียนได้หัวเราะกันท้องคัดท้องแข็ง ส่วนทางด้านหลังของโรงเรียนชาร์เตอร์เฮาส์ที่ท่านเรียนอยู่นั้น มีป่าละเมาะอยู่ บ่อยครั้งที่ท่าน บี พี แอบไปสังเกตชีวิตสัตว์ต่างๆ บางครั้งแอบจับกระต่ายมาย่างกิน และสามารถที่จะก่อกองไฟไม่ให้มีควันได้ ความสามารถในการใช้มีด ขวานและอื่นๆ ได้เป็นอย่างดี นอกจากนั้นท่าน บี พี ยังชอบดนตรีด้วย และคุณสมบัติพิเศษของท่านในการเขียนภาพร่าง วาดรูป ทำให้ท่านสามารถเขียนภาพประกอบหนังสือของท่านได้ในภายหลัง บี พี ในอินเดีย ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบสี่ บี พี อายุ สิบเก้า ปี ก็เรียนจบจากโรงเรียนชาร์เตอร์เฮาส์ และแทนที่ บี พี จะเลือกเรียนแพทย์หรือครู เพื่อที่จะเดินตามรอยของพ่อ แต่ บี พี กลับเลือกสอบเข้าเรียนนายร้อยในโรงเรียนเตรียมทหารที่มหาวิทยาลัยแซนเฮิร์สต์ เมื่อเรียนจบ บี พี ก็ได้รับคำสั่งให้เข้ารับราชการครั้งแรกที่ประเทศอินเดีย และได้รับยศเป็นร้อยตรีเบเดนพาเวล อยู่ในกองทหารม้าที่ สิบสาม ซึ่งอยู่ทางปีกขวาของแถวทหารม้า ในชีวิตทหาร บี พี ได้ปฏิบัติหน้าที่ของชายชาติทหารอย่างดีเยี่ยม และท่านยังช่วยหายุทธพิธีในการฝึกทหารใหม่ในกองทัพอยู่เสมอ พอท่านอายุได้ ยี่สิบหก ปี ท่านได้รับยศเป็นร้อยเอก นอกจากนั้นท่านยังได้รับรางวัลสำหรับการแข่งขันกีฬาทั่วประเทศอินเดียที่มีผู้อยากได้มากที่สุดคือการแข่งขันแทงหมู Pig Sticking ซึ่งเป็นการล่าหมูป่าบนหลังม้าโดยมีหอกสั้นเพียงเล่มเดียว ซึ่งเป็นอันตรายมาก เพราะหมูป่าถูกให้คำนิยามว่าเป็นสัตว์ชนิดเดียวเท่านั้นที่กล้ากินน้ำแห่งเดียวกับเสือ บี พี กับการรบในแอฟริกา ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบ ท่าน บี พี ได้รับคำสั่งจากรัฐบาลอังกฤษให้นำกองกำลังไปปราบกบฏซูลู ที่มีความดุร้ายหลายๆเผ่า ที่แอฟริกา และเมื่อ บี พี เดินทางเข้าไปถึงแทนที่ท่าน บี พี จะใช้กองกำลังในการปราบปราม แต่ท่านได้ใช้ความรู้ความสามารถทางด้านการทูตในการสงบศึกเผ่าต่างๆจนได้รับความสำเร็จและได้สร้างความปรองดองในหลายๆหมู่หลายๆชนเผ่าจนได้รับการสรรเสริญจากหลายชนเผ่า มีเผ่าซูลูอยู่เผ่าหนึ่งมีดินี่ซูลูเป็นหัวหน้าเผ่าได้ทำการเลี้ยงขอบคุณอย่างยิ่งใหญ่โดยมาชุมนุมรอบกองไฟ โดยมอบหมายให้เผ่าซูลูได้ถือคบเพลิงมาเต้นรอบกองไฟ ก่อนการจุดกองไฟให้ลุกโชติช่วงมีการร้องเพลงชวนให้ฮึกเหิมสนุกสนานต่อจากนั้นก็มีการจุดกองไฟโดยคบเพลิงของเผ่าซูลู หลังจากนั้นมีการละเล่นของแต่ละเผ่านำมาโชว์กันนำมาเล่นกันให้ครึกครื้น พร้อมกันนั้นหัวหน้าเผ่าซูลูคือดินี่ซูลู ได้มอบกระดูกสร้อยคอซึ่งเป็นสัญลักษณ์ศักดิ์สิทธิ์ประจำเผ่าให้กับ บี พี ซึ่งต่อมาท่านนำมาเป็นเครื่องหมายวุฒิแบตแจกให้กับผู้บังคับบัญชาลูกเสือที่มาช่วยฝึกอบรมวิชาการลูกเสือและเมื่อมีผู้ผ่านการอบรมมากขึ้นกระดูกสร้อยคอที่มีอยู่ไม่เพียงพอที่จะแจกท่านจึงนำท่อนไม้มาแกะแทนเป็นเหมือนเช่นในปัจจุบันต่อมา บี พี ได้นำวิธีการนี้มาฝึกลูกเสือตอนกลางคืนแก่ลูกเสือกองแรกที่เกาะบราวซีนั่นเองและถือปฏิบัติในการเดินทางไกลอยู่ค่ายพักแรมควรที่จะมีการชุมนุมรอบกองไฟ ซึ่งถือว่าเป็นสุดยอดของการเดินทางไกลอยู่ค่ายพักแรม หลังจากนั้นท่านได้รับคำสั่งให้ไปปราบกบฏอีกพวกหนึ่งคือพวกอัสสันติที่ดุร้ายและพวกมาตาบารีที่ป่าเถื่อน แต่ด้วยความรู้ความสามารถของท่านชาวพื้นเมืองอัสสันติต่างก็เกรงกลัวท่าน บี พี เป็นอย่างมากจนถึงกับตั้งฉายาให้ท่านว่าเอมบิซาซึ่งแปลว่าสุนัขป่าที่ตื่นเสมอ The Wolf That Never Sleeps ทั้งนี้เพราะความกล้าหาญของท่านและทักษะในการสอดแนมการสะกดรอยและการหาข่าว บี พี เมื่อกลับมาที่อินเดียอีกครั้งหนึ่งในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบ ท่านได้เลื่อนยศเป็นพันเอกเบเดนพาเวลเป็นผู้บังคับบัญชาประจำกรมทหารตรากูลกาดที่ห้า ระยะนี้บ้านเมืองสงบไม่มีสงคราม ทหารเกิดความเบื่อหน่ายท่านจึงหาวิธีการฝึกทหารไม่ให้เกิดความเบื่อหน่ายโดยการแบ่งทหารออกเป็นหมู่ฝึกการสอดแนมโดยมีนายหมู่เป็นผู้รับผิดชอบ หมู่ใดปฏิบัติการดีเด่นท่านก็จะให้เครื่องหมายพิเศษเป็นรูปลูกศรของเข็มทิศชี้ไปทางทิศเหนือ ซึ่งวิธีการนี้ท่านได้นำมาใช้ในการแบ่งหมู่ลูกเสือโดยมีนายหมู่เป็นผู้รับผิดชอบ ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบสอง บี พี ได้รับคำสั่งให้เดินทางมาที่เมืองมาฟิคิงที่แอฟริกาใต้ เพื่อรักษาเมืองนี้ไว้ โดยมีกบฏพวกโบเออร์ ซึ่งเรียกตนเองว่า Boer Republic สงครามครั้งนี้เรียกว่าสงครามโบเออร์ มีผู้กล่าวไว้ว่าผู้ใดสามารถยึดเมืองมาฟิคิงไว้ได้ ผู้นั้นย่อมถือบังเหียนของแอฟริกาใต้ไว้ได้ทั้งหมด บี พี ถูกส่งไปรักษาเมืองนี้ไว้ แต่ต้องตกอยู่ในวงล้อมของศัตรู ซึ่งมีกำลังมากกว่า สามเท่า ตอนนั้นทหารของ บี พี มีเพียงไม่กี่ร้อยคนเท่านั้น แต่ท่านสามารถประวิงเวลารักษาเมืองมาฟิคิงไว้ได้นานถึง สองร้อยสิบเจ็ด วัน โดยใช้ความสามารถในการหาข่าวของฝ่ายตรงข้าม การใช้กลยุทธ์ในการสร้างค่ายกล คือสร้างค่ายหลอกลวงตาฝ่ายตรงข้าม เช่น สร้างลวดหนามปลอม โดยใช้เถาวัลย์ ให้ทหารเดินข้ามแบบระมัดระวัง ตอนกลางคืนได้นำตะเกียงแก๊สไปแขวนตามรั้วราวต่างๆ เหมือนมีทหารจำนวนมากอยู่เวรยาม และอีกวิธีหนึ่งที่ได้ผลคือ ตอนกลางคืนให้ทหารส่วนหนึ่งลอบออกจากค่าย พอรุ่งเช้าก็เดินทัพเข้ามาในค่าย และได้มีการตีฆ้องร้องป่าว เพื่อให้ข้าศึกเห็นว่ามีกองกำลังเข้ามาเสริมตลอดเวลา ท่าน บี พี จะนอนในเวลากลางวันเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ส่วนกลางคืนท่าน บี พี จะออกลาดตระเวนหาข่าว สอดแนมฝ่ายตรงข้ามทุกๆคืน ในการรบครั้งนี้ได้มีการจัดตั้งกองทหารเด็ก ซึ่งเรียกว่ามาฟิคิงการ์ด พวกทหารเด็กเหล่านี้มีอายุตั้งแต่ เก้า ปีขึ้นไป ได้รับการอบรมให้สื่อสารกับ บี พี ในระหว่างการรบครั้งนี้ได้มีเด็กชายคนหนึ่งชื่อกู๊ดเยีย ได้แสดงความกล้าหาญจนได้รับเหรียญกล้าหาญจาก บี พี จนกระทั่งกองทัพอังกฤษส่งมาช่วยเหลือ พวกโบเออร์จึงได้ยกทัพกลับ การป้องกันเมืองมาฟิคิงก็ได้เป็นผลสำเร็จ และท่านได้รับเลื่อนยศเป็นพลตรี ซึ่งเป็นนายพลที่มีอายุน้อยที่สุดของกองทัพอังกฤษ ซึ่งมีอายุเพียง สี่สิบสาม ปี และได้กลายเป็นวีรบุรุษของประเทศอังกฤษ ในนามของวีรบุรุษแห่งเมืองมาฟิคิง ในการรักษาเมืองมาฟิคิงไว้ได้ ท่านได้รับเกียรติมากมายหลายประการ และได้ค้นพบด้วยความแปลกประหลาดใจว่า ความมีชื่อเสียงส่วนตัวของท่าน ได้ทำให้หนังสือของท่านที่แต่งไว้สำหรับการทหาร ชื่อ Aid to Scouting นั้น ได้พลอยมีชื่อเสียงไปด้วย มีผู้นำหนังสือนั้นไปใช้เป็นแบบเรียนในโรงเรียนชาย และในสโมสรต่างๆในอังกฤษ ชีวิตที่สองของท่าน บี พี Second Life กำเนิดกิจการลูกเสือโลก
อ้าวเป็นไงบ้างครับเด็กๆรับชมคลิปไปแล้วเด็กๆรู้เปล่าว่าใครเป็นผู้ให้กำเนิด ยังไม่รู้ใช่ไหม ถามผู้ออฟดีกว่าผู้ออฟ
ครับครับผม
ใครเป็นผู้ เป็นที่เราเรียนไปมาเป็นประวัติของใครเอ่ย
ของท่านลอร์ด เบเดน โพเอลครับ
โอ้ถูกต้องนะครับ
นั่นไง
อืม
ใช่เลยครับผมว่าแล้ว
ชื่อย่อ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 
ชื่อย่อ บี พีครับ
สุดยอด
อืม
แล้วท่านเป็นนิสัยเป็นยังไงในวัยเด็กของท่าน
ท่านชอบผจญภัยครับ
โอ้แล้วก็รักธรรมชาติด้วยนะครับ
เออรักธรรมชาติครับ
แล้วก็ชอบศึกษาเรื่องนิสัยของสัตว์ครับผม
อ๋อนิสัยเหมือนครูธนากรเลยนะ
นั่น อืม
ครับเด็กๆยังไม่จบนะครับคลิป สำสำหรับเรื่องนี้นะครับเราจะมาต่อกันใน อี พี หน้าสัปดาห์หน้าสัปดาห์นี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ